เรื่องใหญ่แล้วครับตอนนี้เรื่องใหญ่มากๆซะด้วย ท่านต้องฟังคลิปนี้แล้วท่านจะรู้ว่าเรื่องที่มันใหญ่มันเกี่ยวกับใครมันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ไหมแล้วมันเกี่ยวกับคนบนเรือหรือเปล่า ฟังคลิปนี้ให้จบ
ก่อนอื่นจอนนี่ แฟมิลี่ต้องขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงให้กับคดีพี่แตงโมนิดา นะครับเราจะติดตามกันไปยาวๆจนกว่าทุกอย่างจะจบ นะฮะไม่หยุด นะเพื่อตีข่าวนี้ให้พี่น้องประชาชนได้ติดตามกัน และช่วยกันเป็นกระบอกเสียงทวงคืนความเป็นธรรมให้กับแตงโมภัทรธิดาพัชรวีรพงษ์นั่นเอง ไปฟังคลิปกันเลย Let's go.
ผมมิสเตอร์โตวิเคราะห์วิจารณ์ที่เป็นกระแสสังคมตอนนี้แบบตรงมาตรงไป แบบเป็นกลางแบบมีเหตุผลนะครับ ก่อนอื่นต้องเล่าก่อนนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงคาบเกี่ยวที่ค่อนข้างหัวเรี่ยวหัวต่อซึ่งพูดง่ายๆคือแพกำลังใกล้แตกแล้วสิ่งที่คุณกำลังรวมตัวและช่วยกันอยู่ในตอนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าอยู่ในท่ามกลางสถานการณ์ตึงเครียดสุดๆพูดง่ายๆคือเดือดจัด ใครๆก็อยากเอาตัวรอดใครๆก็อยากให้เรื่องวุ่นวายเหล่านี้มันจบสักทีแต่ในเมื่อเรื่องที่มันซ่อนไว้ใต้โต๊ะมันซ่อนอยู่ใต้พรมมันถูกงัดขึ้นมาใหม่เนี่ยแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้ใครหลายๆคน หมดอนาคตจากเส้นทางที่กำลังจะใกล้ปลดเกษียณแล้วหรือเส้นทางของใครสักคนที่กำลังรุ่งโรจน์ โชติช่วงชัชวาลอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงตอนนี้ผมเชื่อว่ามันกำลังไล่ล่าใครบางคนที่กำลังปกปิดความเป็นจริงอยู่ที่คุณปกปิดมันไว้ผมเชื่อว่าคุณปกปิดอีกไม่นานหรอก มันอั้นเต็มที่แล้วผมเชื่อว่ามันไม่ไหวแล้วมันกำลังรอการระเบิดออกมาแล้ววันนี้ผมเชื่อได้เลยว่าแพ บนเรือที่พวกคุณกำลังประสานกันมันใกล้จะแตกเต็มที่แล้วผมมีข่าวด่วนนะครับและก็ข่าวใหญ่ที่จะมาแจ้งให้ภายในคลิปนี้ให้พวกคุณทราบ คุณรู้ไหมครับว่าตอนนี้ มี เลขาหน้าห้องนายใหญ่ ส่ง คนมาขอเคลียร์กับพี่อัจฉริยะ ว่าจะขอยกเว้นไม่เอาเรื่องนายตำรวจใครบางคน ที่แบบ คนที่เขาอยากจะให้เอาไว้ไม่ให้ดำเนินคดีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่พี่อัจบอกว่า ถ้าผมทำคดีแล้ว ต่อให้คุณยิ่งใหญ่มาจากไหนก็ตาม ผมไม่มีการรับเคลียร์ เพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคนอย่างผมเงินซื้อผมไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีการรับเคลียร์ใดๆทั้งนั้น เรื่องมายังไงสาวถึงใครโดนทั้งหมดผมจะไม่มีการละเว้นแม้แต่คนเดียว ชัดเจน ชัดเจนจบเจ้าไม่เล้าหรือ ตามนั้นนะครับเพราะฉะนั้นทำไมเขาถึงต้องเคลียร์ เพื่อนๆสงสัยไหมทำไมเขาถึงต้องมาเคลียร์ ต้องแสดงว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะ รู้ตัวไง รู้ตัว ว่ามันใกล้สาวถึงตัวแล้ว แล้วรู้ตัวว่าตัวเองได้กระทำความผิดรู้ตัวว่าตัวเองได้กระทำการละเว้นรู้ตัวว่าตัวเองได้ให้การช่วยเหลือจำเลย เพราะฉะนั้น เส้นทางอาชีพของท่าน ถ้าเรื่องนี้จบ ผมเชื่อได้เลยนะครับต้องมีใครสักคนหมดอนาคตดับ และจะต้องมีใครหลายๆคนติดคุกในหน้าที่ของตัวเองเป็นแน่แท้ เพราะพี่อัดแจ้งแล้วนะครับไม่รับเคลียร์ด้วยประการละทั้งปวงและ ไม่ต้องมาเคลียร์เพราะ ผมไม่รับเคลียร์ใดๆทั้งนั้นจะใหญ่มาจากไหนก็ไม่ต้องโทรมาผมไม่รับเคลียร์เพราะ ผมซื้อด้วยเงินไม่ได้ และคนของพวกผมทั้งหมดก็ไม่สามารถซื้อด้วยเงินได้ด้วย จบไหมครับ อันนี้จบนะ จบแบบจุกๆจบแบบจุกๆแบบแน่นๆเลย ข่าวล่ามาเร็ววันนี้เลยนะครับและผมเชื่อว่าจะมีข่าวล่ามาเร็วอีก นะครับเร็วๆนี้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดของวันนี้เลยนะ จะติดตามต่อไปว่าใคร จะโทรมาหมอบอีกผมเชื่อว่าต้องมี ใครทำอะไรไว้เวรกรรมก็ต้องตามอยู่แล้วทำเขาไว้ ก็ต้องยอมรับได้ นะครับ กรรมกำลังไล่ล่าพวกคุณผมมิสเตอร์นโต วิเคราะห์วิจารณ์ได้กล่าวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ผมจำได้ครั้งนี้ไม่มีลืม เจ้าหน้าที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว มาหาพยานหลักฐานเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การของจำเลยฟังดูแล้วโป๊ะตึงโป๊ะตึงโป๊ะมากๆครั้งนี้ผมจำได้ไม่มีลืม เพื่อนๆใครที่ไม่ค่อยได้ติดตามข่าวหรือคนที่ติดตามข่าวจะรู้ดีว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้น มันมีอะไรที่ผิดปกติเจ้าหน้าที่ ให้สัมภาษณ์แบบตะกุกตะกักแบบพูดจาแบบ เหมือนลนๆอะที่ผมสังเกตนะแล้วนักข่าวคนหนึ่งก็ถามไปวันนี้ท่าน มาดูเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ตอบไปนะครับ เขาตอบไปว่า คือมาดูในที่เกิดเหตุเกี่ยวกับเรื่องเรือเรื่องเส้นผมอะไรต่างๆนานานี่แหละแต่ที่ ท่านผู้นี้ตอบมาเนี่ยผมจำได้เขาบอกว่าเขามาดู เขาเรียกว่าเรือ ที่จอดเก็บไว้ แล้วเขาก็บอกว่ามาดูเนี่ยเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การ ปกติมาดูเรือเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การฟังดูแล้วมันดูเหมือนไม่แปลกอะไรนะแต่คุณลองคิดดีๆคำให้การที่จำเลยให้ไว้แต่มาหาพยานหลักฐานเพื่อให้สอดคล้องกับคำให้การเอ๊ะมันฟังดูทะแม่งทะแม่งไหมครับ ปกติแล้วเนี่ย จำเลยจะให้การอะไรไว้ก็ตามเราจะต้องมาดูหน้างานหรือสถานที่เกิดเหตุเนี่ยเพื่อไม่ให้สอดคล้องกับคำให้การ เพื่อจะให้ขัดแย้งกันอะธรรมดามันจะต้องเอาหลักนิติวิทยาศาสตร์เป็นตัวตั้งก่อนแล้วก็เอาคำให้การของจำเลยนำมาหักล้างแต่การกระทำในครั้งนี้ต่างกันก็คือเอาคำที่จำเลยให้ปากคำไว้ตั้งแล้ว มาค้นหาพยานหลักฐานเพื่อให้สอดรับกับคำให้การของจำเลยจริงๆการกระทำแบบนี้มันไม่ได้ต่างกับการช่วยจำเลยเลยนะเจ้าหน้าที่ต้องหาความเป็นธรรมไม่ใช่ช่วยจำเลยให้พ้นผิดจากสังคมหรือจากการทำผิดตามกฎหมายนั่นเองเพราะฉะนั้นครั้งนี้ผมจำได้ตั้งแต่เวลารู้สึกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นน่าจะไม่กี่วันครับแรกๆเลยประมาณไม่เกิน7วัน ท่านผู้นี้ ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นยศพันตำรวจตรีหรือพันตำรวจโท พลตำรวจตรีหรือพันตำรวจโทแล้วนะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ แต่อยู่สบายดีหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมเชื่อว่าต้องอยู่แบบร้อนๆหนาวๆแน่นอน เพราะตอนนี้น่ะ เรื่องมันไปไกลแล้ว มันไปไกลแล้ว เพราะการมาหาพยานหลักฐานให้สอดคล้องกับคำให้การเนี่ย เพราะคำนั้นแหละ มันไปไกลแน่ผมเชื่อนะครับ ว่าท่านไม่ได้อยู่จนปลดเกษียณแน่นอน ผมเชื่ออย่างนั้นนะแต่คนอื่นจะเชื่อยังไงนั้นเรื่องของคนอื่นแต่ผมเชื่อว่าความเป็นธรรม ของสังคมไทยต้องมี ครับ ต้องมีแน่ๆ และใครจะหลุดเก้าอี้บ้างผมเชื่อว่ามีตำรวจนะครับหลายนายแน่ๆ ที่จะต้องมีจุดจบที่ไม่สวยในคดีน้องแตงโมซึ่งผมเชื่อว่าเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าสิ่งที่เขาทำถูกหรือไม่ถูก เขาละเว้นหรือไม่และก็ทำการช่วยเหลือผู้จำเลยหรือไม่ผมเชื่อว่าเขารู้นะครับความผิดหรือไม่ผิดเดี๋ยวพยานหลักฐานนะมันจะโผล่ขึ้นมาหมดแหละ ถ้าเขาค้นหา หลักฐานเพื่อให้สอดรับกับคำให้การของจำเลยเนี่ยแค่นี้มันก็ผิดหลักแล้วครับแค่นี้มันก็ผิดหลักแล้ว ซึ่งทำแบบนั้นไม่ได้ครับถ้าอย่างนั้นก็คือเราช่วยเหลือจำเลยนั่นเองนะครับ ผมก็มาบอกเล่าเรื่องราวที่มันโป๊ะตึงโป๊ะเมื่อตอนนั้นที่ผมจำได้ไม่ลืมเลยและผมก็ฟังให้สัมภาษณ์ในข่าวสดวันนั้นด้วยแล้วผมก็จำคลิปนี้ได้วันนี้ผมเจอคลิปนี้อีกปุ๊บผมจะเอามาพูดทันทีเพราะว่าเหตุการณ์ในวันนั้นผมจำได้ดีแล้วมีเหตุการณ์อะไรอีกข้างหน้าเร็วๆนี้เดี๋ยวผมจะมิสเตอร์นโตะจะมาชี้แจงให้ทราบจะมาเล่าให้ฟัง งั้นวันนี้สวัสดีครับ